มึงฆ่ากูเลยดีกว่า พ่อมาปลุก ผู้โชคดี2คนแรกนะคะที่ได้รับการปลุกมาอาบน้ำแต่งตัวไอ้พวกเคียนี่เมื่อคืนยืมยาสีฟันกูยังไม่7 โมงเลยอะองหญิงลุกไปอาบน้ำกันเถอะไป อาบน้ำเสร็จแล้วครับจะออกไปข้างนอกแล้วค่ะยังไม่ออกอ๋อมีกูพร้อมคนเดียว <laughs> พี่บ่าวนี้พร้อมสุดดีตั้งแต่เช้า วุ่นวายในเช้าวันนี้นะคะ
มึงจะทาหน้าเหรอ
อันนี้ทาหน้า
มึงมีนะกูคนพร้อมนำเสนอ
นี่คือทาตอนนี้ได้เลย
ทาหน้าได้เลย
แล้วมึงก็ไม่ควรเอาทาตัวก็ทาหน้าด้วยเพื่อนรัก
คือถ้าดีจริงกูซื้อครับ
มึงซื้อ
ดองกี้ผ่านครึ่งปะ
ถูกสัตว์ขวดละ200ที่ไทยขาย500
จริงปะเนี่ย
จริง
ทำไม่เป็นอ่ะ เด้งเลยอ่ะ วันนี้ไปไหนบ้างคะ
วันนี้ตอนเช้ากินปลาที่สึกิจิครับ แต่ว่าไปร้านกาแฟก่อน Glitch Coffee
ร้านกาแฟสุดยอด โอเคไปต่อ
อยู่ที่ฮาราจูกุชิบูย่าแล้วก็มีศาลเจ้าเมจิช้อปปิ้งกันวันนี้
ไปหาของกินกันนะคะ เช้านี้ถือว่าอากาศดีมากเต็งกินอะไรครับเช้านี้
ไม่รู้เหมือนกันกินอะไร
วันนี้เราได้มันฝรั่งสั่งไปกินได้แบ็คเก็ตแต่ว่าอร่อย
อร่อยเลยสิเอาหญิง ตอนนี้กำลังออกเดินทางไปที่ตลาดปลานะคะ แถวนี้ย่านอะไรนะเหลิม
อยู่ระหว่างพิซซ่ากับซึกิจิ
อ๋อแล้วถ้ากินแซ่บล่ะ
แซ่บกว่าพี่ดิ
หัวขบวน ขบวนรอกินกาแฟอยู่นะคะตอนนี้ร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ชื่อร้านว่า Glitch คิวยาวมากวันนี้รอกันมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ อุ้ยเขาอธิบายดีนะ
ดูหน้าตา
หันกลับมาดูสภาพพวกเราที่ยืนรอคิวนะคะ
Okay, so the middle one chocolate, strawberry.
เอ็งกินอะไรครับ
เกชาบานาน่า
Korea whiskey.
Thank you เอ้ยได้
เมื่อกี้กินกาแฟมา
เป็นไงคะ
เนี่ยอร่อยแต่เสียหลายบาทเลย
ถึงแล้วจ้า ตลาดปลานะคะ คนเยอะมากแสงแดดอ่อนโยนไหม <laughs> แต่ไอพีบอกว่าแดดน่ารักวันนี้กูงงมาก
แดดดีแดดน่ารัก
เมลอนละหนึ่ง มันฉ่ำมากเลยอ่ะ มัมมัม สิ่งนี้คืออะไรคะ โอ้ไม่ตอบแล้วนะคะณจุดนี้
เฉยๆอ่ะ มันก็คือไข่หวานร้อน
รีวิวนะคะ สาเหตุที่มันต้องกินกับเบียร์ไง
เออ
หวานเจี๊ยบ
อีสกันเพื่อน
ว่างแล้วก็อีท อร่อย
กินจะไม่เหลือซูชิเลยสัตว์
ไข่หวานยังเลย
กินอะไรกินอะไรกินอะไร เนี่ยหยอดเยอะ
มาแล้วค่ะเมนูที่หนึ่ง
เป็นข้าวหน้าทูน่าเดี๋ยวผมเปิดให้ก่อนไข่ปลา
มันเรียกว่าอะไรแล้วไข่ปลาแซลมอน
ไข่ปลาแซลมอน อุ้ย
เขาทำกันบ้านมา
เปาะเหี้ยอะไร มัมๆเลยครับ
เขาบอกว่าต้อง
เด็กเล่น
อูนิข้าว
อีอีเลซาเซ
อีลาไซมันอะไรนะ ไม่ใช่ โอมากาเซ่ ความวุ่นวายได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้กำลังเตรียมหอยให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าอะไรคะเพราะหนูเป็น
ล่าหอย
นิดเดียว lobster นะคะมาละ
หนึ่งสองสาม
เป็นหอยที่สด
เออรสชาติมันขมแต่ texture มัน
นิ่ม
มันสดนั่นแหละ แต่ว่าเปลือกมันติดกับ
ไอ้น้ำเจ้าแม่แห่งการทำไข่หง
ไอเริ่มล็อบสเตอร์อาจจะไม่แพ้
หนึ่งสอง
โคตรอร่อยเลย
ไอ้เหี้ยอร่อยอร่อยมาก
ไอรู้
มึงกินคนละแก้วเลยปะเออ กูอยากกิน Can I have one ice matcha latte? Less sugar. I'll pay by card.
I got tough skin.
มัทฉะแพร่ กูชอบอ่ะ อร่อยอ่ะ เนื้อสักหน่อยวากงวาเกียว งานหันออกมา
มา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 
นักรีวิวมาอีกแล้ว
สเกียบสเกียบท่านนะคะ รีวิวที่จริงใจเหมือนเดิม
เลยอ่ะเฮ้
ตรีวาดกินนะ
กินอะไรกินอะไรกินอะไร
กินอะไร
เนื้อมันมีความหวานแล้วก็นุ่ม
ข้าวอร่อยชอบข้าว
นุ่มอร่อยมากหอมอยู่ในปากเลยอ่ะ หวานมาก อร่อยอ่ะแบบร้านวากิวนะคะ จะเป็นร้านนี้สามารถยืนอีสได้เลย
กินครึ่งนึงอ่ะ
อื
กินแล้วดี
ดีเนาะ
เฮ้ย
ข้าวหก
ไม่ใช่เหมือนเคยกินที่ฟาร์มเลยอะ
อ๋อ อะไรครับเนี่ย
หอยแรงแกงงัวอ่ะกินดูไอ้ครับลองกินดู
มันเป็นปลาที่กูปล่อยอ่ะไม่กินดีกว่าคือ
แต่มึงปล่อยที่ไทยนะเว้ยอันนี้ที่ญี่ปุ่น
ได้ไหมวะมึง
แหม
ได้ไหมวะ
อ๋อ
อ๋อ เขาเหมือนกันเป็นเด็กอีกครั้งนึงเลยอ่ะ มันก็จะให้กูแดกจนได้แล้วนะ
เป็นไง เป็นไงคะ
เนื้อไม่อยู่เหมือนที่กูเคยกินที่ไทย
แต่
แต่กูก็ไม่ชอบ
เอาพี่
เอาไปเลย มันถือ
คนนึงบอกถือคนนึงบอกปล่อย
ปล่อยเข้าปากเลย
ของพี
โอเค
โอเค
That's all.
ลง
Okay, thank you.
เองแม็กอ่ะ จัดไปเพื่อน
เออ นั่นแหละ
แซลมอนดีสัส
แซลมอนคือ ที่สุด อร่อยมาก เป็นยังไงสิ มัน เป็นยังไงคะหนู Station
ฮาราจูกุ
แดดดี I love that. เราท้าแดดค่ะ แดดจะทำให้เราสวย
สวยค่ะ
ธันวาครับ ตอนนี้เรากำลังไปไหนครับ
ไปดูศาลเจ้าเมจิครับตรงข้ามฮาราจูกุ
เพื่อนมึงเป็นไงนำทางฮาราจูกุอะ
เท่มากไกด์คนนี้หล่ออย่างเดียวไม่พอนะคะดีกรีวิศวะ
เกิน เขามีความเป็นผู้นำเด้อ
วัสดุ
เรียน5 ปีไอ้สัส
พูดทำไม เย็นมาก อยู่กลางเมืองเลยทุกคนค่ะ โหเหมือนคนละโลกเลยอะ1 2 3 ฟึบ ถ่ายไปก่อนเถอะเดี๋ยวกูว่าไปตัดอยู่ดี กูให้พูดบรรยายเสือกทำเพลงเฉย
มันกลับหน้าไม่ได้ว่ะแบบ กูก็มีวิธีของกูอุ๊ย
สรุปว่าที่กลับเมื่อกี้คือมือมึงบังหมด
คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
ในงานอย่างนี้ก็ด้วย
ตอนนี้เราก็อยู่ในศาลเจ้าเมจิ พี่หล่อจังเลย
ปกติครับ
อะเออ
ที่เขาเขียน
ถูกไหม มึงอันนั้นคือเขียน
เขียนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าเราเขียนว่าอะไร ประมาณนี้นะคะกับคำขอ ออกจากศาลเจ้าเมจิแล้วนะคะ ตอนนี้บ่าย 2กำลังจะไปช้อปปิ้งต่อแสงดีมาก ชอบมาก อากาศเย็นสบายมากนะคะ
ให้ยาชิบูย่าไหม
ให้แยกลาดพร้าว
อันนั้นเดินยากหน่อย
มันร้อนนะคะคุณพี่ ไม่แดงค่ะกำลังดีค่ะ ถึงแล้ว Main Street นะคะ9ชื่อถนนอ่านว่าอะไร
ทาเคชิตะ Street
คือหนาแน่นอะเดินได้ทีละจึ๊กสองจึ๊ก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือคนญี่ปุ่น
พูดไทยได้นิดหน่อย
แต่พูดได้ฉับเปีย
แต่แรงตายจับเปียน
โอเค
สงขลาเดี๋ยวเนิร์ด
คนหาดใหญ่หรือคนสงขลา
คนสงขลาอำเภอเมือง
สงขลา
สงขลา
ไม่ใช่หาดใหญ่
ไม่ใช่หาดใหญ่ไม่ได้คนละเหลืองกันนะ
คนละจังหวัดเลย
คนละไม่ได้ไม่ใช่หาดใหญ่อยู่ในสงขลา
มึงคนที่ไหนคะ
หาดใหญ่
หาดใหญ่
สงขลาครับอำเภอเมืองครับ
สวัสดีค่ะ เอาอันนี้หนึ่ง
ใจกับการ ไม่ย่อย งานนี้ไม่คอกชนะเลิศ
ขนมไข่ใส่กล้วย
วันนี้เราได้ อีกแล้วหมวกมันน่ารักมากทุกคน ก็ได้กันมาคนละนิดคนละหน่อย อีกยาวไกลค่ะวันนี้ ตอนนี้ที่นี่เวลา 4:30 นะคะ แต่ว่าเริ่มมืดแล้ว ค่อนข้างจะมืดเร็วนะคะ แล้วดูคนแบบเยอะ
เฮ้ยใส่แล้ว
คุณจะเปลี่ยนเลยเหรอ เดี๋ยวผมขยับให้
มาสะดวก
เก๋มาก
กูเลยว่าจะไปหาสารเซลล์
ตัวอย่างเท่อะค่ะ อะไรอะครับ My friend เรากินข้าวที่ไหน ไหนคุณเสิร์ชดิ เอาล่ะ สมุนมาร่วมวง ให้ชิบุย่าคนเป็นล้าน คนท้องถิ่นกำลังสั่งให้เรานะคะญี่ ฝุ่นตอนใต้ค่ะ ป้ายพัทลุงไปหน่อย เอาละวากิวหนูวากิว
ต้องเดิน
กูเองเอามาหนึ่งบ้าง
ลิ้น ส่องไปเลย
ถ่ายตอนมาไม่ทันนะคะถ่ายตอนกินเลยแล้วกันงำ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  เราต้องไปไหน
มันมีเมโทรอยู่ตรงนี้นะห้าแยก่
ใช
ลาดพร้าวตรงนี้ พี่ชู
อ่ะงั้นไปให้ยาลาพร้าวก่อน
มึงเอาไหมสามคน
ค่ะเอาละค่ะเอาละค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะเรากำลังจะทำ mission
กลับบ้านเอง
กับที่พักเองตอนนี้ลูกเป็ดกำลังจะแบบเป็นปีกกล้าขาแข็งละ
สายสามไม่เกี่ยวใคร
เนี่ยแค่เริ่มก็ผิดละ
ผิดแล้ว จะรอดหรือร่วงนะคะใน map เนี่ยมันขึ้นว่าประมาณ20 นาทีก็ถึงแล้วขั้นตอนแรกเราต้องไปที่ไหนนะคะชิบูย่า station ปะ
ใช่ฝั่งโน้นจะเดินไปนู่นเลยปวดขาที่หายแต่เสือกอยากเดินไกล
โอเคตอนนี้เรารู้แล้วนะคะว่าเราต้องขึ้นกินซ่าไลน์นะคะแล้วก็ไปลงที่ UENO ได้เลย ตอนนี้นะคะเราก็มาขึ้น JY Line แต่เราจะนั่งยาวต่อไปที่ UENO Station เลยนะคะมั่วๆมา
สถานีอะไรแล้ว05
UENO Station 05เจอกันนะคะเราต้องนั่งจากสถานี 20 ย้อนไปที่สถานี 5 สู้ๆนะคะ ออมไม่ไหวแล้วนะคะสาวผู้ร่วมชะตากรรมนะคะ สภาพไม่ไหวแล้วแต่ละคน
เจ็บค่ะเก่งมากนะคะ
มีซอฟมีมิวนำทางสิเธอรู้ว่าต้องไปทางไหน
อันนี้ต้องลงมาอีกเหรอกูเพิ่งขึ้นมา
อิริยาเกะ นี่แหละชีวิตนี่คือการท่องเที่ยวที่แท้จริงคือเราต้องมาหาประสบการณ์กันอย่างนี้เราต้องหัดหลงทางบ้างหัดเดินทางผิดสายบ้าง
ใช่ค่ะ
<laughs> ไอมิวเก่งว่ะบันไดเลื่อนนะไม่เอาบันได
ขี่บันไดเลื่อนเพื่อน ภาพในความคิด
โอเคซ้ายไป อิริยาเกตมาละป๊อปมิวผิงมาละ <laughs> เราทำได้ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วโรงแรมของเราน่ะ ถึงแล้วเธอ
เราถึงตอนกี่โมง 4 ทุ่มครึ่งพอดี
เลิศ
เฮ้ยประวัติศาสตร์ต้องจารึกว่ะ
ศาสตร์ชาติไทย
ไอเหลิมซื้อเบียร์ค่ะ ก็เทแบบชอบเปียนะคุณพี่
เหมือนเบียร์ช้าง
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคืนที่2ของเรานะคะวันนี้ขอตัวไปนอนก่อน บ๊ายบาย